อีกหนึ่งเรื่องราวหลายคนบอกว่าจึ้งสุดๆไปเลยนะฮะ สวยน่ารักสมวัยสุดๆไปเลยครับกำลังพูดถึง 6 สาว IVE นั่นเองนะครับ จากค่าย Starship Entertainment ครับ ไม่ว่าจะเป็นยูจิน กาอึน เร วอนยอง ลิส และก็อีซอครับ ซึ่งเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแถวหน้าแห่ง Gen 4 ของเกาหลีใต้นะครับ ที่บินลัดฟ้ามาเพื่อพบปะเจอกับ DIVE แฟนคลับของเขานะเนาะผ่านงาน IVE The First Fan Concert The Prom Queens in Bangkok ครับ วันเสาร์อาทิตย์ที่ 8 และ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมานะ ที่ Thunderdome เมืองทองธานี แฟนคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของพวกเธอครั้งแรกในเมืองไทยครับ สาวๆ วง IVE นี่ก็คือขนเพลงฮิตมาเพียบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น After Like Kitsch I Am Love Dive และ Eleven ครับ รวมถึงเกมสนุกๆ มากมายนะฮะ เพื่อมาค้นหาว่าใครที่จะได้เป็น Prom Queen หนึ่งเดียวของงาน แบบจัดหนักจัดเต็มครับกับชาว IVE เต็มอิ่มกันเลยทั้ง 2 วัน
Production ไม่ต้องพูดถึงค่ะ แสงสีเสียงจัดเต็มสุดๆ เพราะว่างานนี้เบคค่ะ บริษัท event organize ในเครือ Workpoint Group เป็นผู้จัดงานร่วมกับ YJ Partner Power 2 และ Starship Entertainment ค่ะ ร่วมมือกันสร้างสรรค์งานยิ่งใหญ่มากๆ รอติดตามนะคะว่าเบคอ่ะจะจัดคอนเสิร์ตอะไรอีกบอกได้คำเดียวว่าเลิศไม่เกินมันคือเรียกทำอะไรก็จะเกินจริงเวอร์จริง
ครับ
สุดจริง ใหญ่จริง และปังจริงค่ะ อย่าลืมติดตามสกู๊ปพิเศษสุด exclusive นะคะ พี่ตุ๊กกี้จะพาไปร่วมพูดคุยใกล้ชิดกับทั้ง 6 สาวอะไรยังไงในห้องข่าวบันเทิงของเรานะจ๊ะ
สุดพลังจริงๆนะฮะ โอ้โห ต้องจับตาดูนะ พูดเลยนะฮะ เบคนี่คือแบบจัดทีไรนี่คือคุณภาพนะพี่นะ
สิ่งหนึ่งที่พี่ไปที่โรงแรมที่เปิดแถลงข่าว
ครับ
เบคเขามืออาชีพจริง
นะ
ทุกอย่างเป็นเป๊ะเป๊ะตรง แล้วก็ไม่ต้องรอกระชับ แต่ว่าได้ใจคือแบบ โอ้โหสุดยอดมาก ยอมรับ
ไม่น้อยไม่มากนะ คุณภาพเลย
ไม่น้อยไม่มากคุณภาพ น้อยแต่มากใหญ่ใหญ่จริง ใหญ่ปัง
<laughs> โดนใจครับผม
ครับ
อ้าว ดีใจแทนแฟนๆนะฮะ ชาว IVE ด้วยนะครับ